อุ้ยเดซาน่ะเย่เย่เย่กูกาดีสาวิเมียวอ่ะเกออมีออมีมามามาครับทุกคนหิวข้าวกันหรือยังครับมากินข้าวกันครับวันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้เองนะครับน้ำพริกแตงเปรี้ยวกับผักแซ่บๆเลยครับมีขนุนอ่อนด้วยนะครับ บองเจโกยำหน่อไม้กะเหรี่ยงแซ่บๆเลยครับแกงกบใส่แตงเปรี้ยวเมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าแซ่บมากๆครับน้ำแกงผักใบเหลียงไว้ซดให้ชุ่มคอเลยครับ ก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนหิวข้าวมากๆเลยนี่เลยครับผม น้ำพริกแตงเปรี้ยวราดใส่ข้าวสวยร้อนๆก่อนเลยครับหิวข้าวมากๆเลยครับนี่ ราดเลยนะครับ อือหือ น่ากินมากครับ ขยำเลยนะฮะ แสบมือหน่อยไม่เป็นไรครับขอให้แซบไว้ก่อนครับ ก็จะเป็น ยอดเบบี้หัวไชเท้านะครับ ดูครับทุกคน กินอย่างนี้นะ อือหือ อืมอืม อืม อืม อุ้ยหน่ะ ผลมะเดื่อดิบนะครับ น่ากินมากนี่ก็ไม่ได้ดองนะครับนี่ดิบๆเลยนะ อือหือ อืม อืม น้ำแกงผักใบเหลียง เอายอดด้วยนะ อือหือยอดอ่อนเลยครับทุกคน อุ้ยหน่อย ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเหล็กของดุ ขนุนอ่อนเก็บมาจากบ้านครับนี่ อืออ่อนๆเลยนะครับ กรอบๆด้วยนะ อืม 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 บองเจโก ยำหน่อไม้กะเหรี่ยงแซ่บๆเลยครับทุกคน น่ากินมากครับ กินแทนข้าวได้เลยนะ เพราะว่า ในตัวยำก็จะมีข้าวด้วยนะครับ คือแซ่บมากๆ กินคู่กับพริกทอดนะครับ อือหือ อุ้ยน่ะ มาถึง signature ของเรานะครับ แกงกบฮะ แกงกบใส่แตงเปรี้ยวครับ คือกบน่ากินมากครับทุกคน หากินยากมากนะครับ กบชนิดนี้นะ อื้อหือ อุ้ย สดน้ำแข็งสักหน่อยนะ อ่า อุยเดซานะกูก็ดีนะ เนื้อแตงสักหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงไร่นะครับ ก็ เก็บไว้นานๆก็สามารถทำเป็นแตงเปรี้ยวได้ครับ เพราะว่าแตงมันลูกแก่นะ แต่เนื้อจะหวานฉ่ำมากครับ เนื้อกบ เนื้อกบก็ขาวๆอย่างนี้เลยนะทุกคน ดูนะ อือหือ อือหือ ละมุนลิ้นมากครับ อื้อหือ ชอบมาก อื้อหือ เนื้อกบเน้นๆเลยครับ ตรงสะโพกเขานะ อือหือ อุ้ยสา อืม อืมอืม นึกถึงตอนเด็กๆเลยนะครับแกงกบ อืม อุ้ยนะอุ้ยนะ อีกสักหน่อยดีกว่าครับ อือหือ ขาใหญ่ๆเลยนะทุกคน อือหือ เนื้อกบเนี่ยสามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะ คือมันแบบเนื้อแบบ จะเหมือนเนื้ออะไรดี อาเลลีนาพาอุยนะ